สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราหยุดไปถึง 1 สัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้พักผ่อนแล้วก็เคลียร์งานของตัวเองใช่ไหมคะนักเรียนเคลียร์งานของตัวเองเรียบร้อยหรือยังเอ่ยสำหรับข้อสอบนะคะ ที่ทางโรงเรียนได้ส่งไปให้นะคะ หวังว่านักเรียนจะเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ EP ที่ 7 แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนด้วยกันนะคะ ซึ่ง EP นี้ก็ยังจะอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ ซึ่ง EP ที่ 6 เราเรียนในเรื่องของ อะไรไปบ้างคะ ก็คือเรื่องของการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ในเรื่องของตัวร้อน ปวดศีรษะ มีน้ำมูก หรือเป็นไข้หวัดแล้วก็ท้องเสียไปแล้วใช่ไหมคะใน EP ที่ 6 นั่นเองนะคะซึ่ง EP นี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของผื่นคันฟกช้ำแล้วก็มีแบบทดสอบนะคะ เป็นข้อสอบ ปรนัยนั่นเองนะคะ ทั้งหมด 10 ข้อให้นักเรียนลองทำด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ผื่นคันนะคะ สาเหตุของผื่นคันนะคะ เกิดจากการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดผื่นคันนะคะ ดังนี้นะคะก็คือข้อที่ 1 พืชนะคะ พืชก็อย่างเช่นพวกฝักหมามุ้ยนั่นเองนะคะ นักเรียนอย่างในรูปนี้นะคะ เป็นฝักของหมามุ้ย นักเรียนเห็นเป็นฝักไหมคะ ในรูปนี้ค่ะเขาจะมีขนอยู่ ถ้าเราไปสัมผัสโดนนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเกิดอาการระคายเคืองผิว เกิดอาการคันนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนไปเจอ ขนที่มันเป็นขนๆแบบนี้นะคะ ห้ามไปแตะเด็ดขาดนะคะ นักเรียน เพราะว่าจะทำให้เราเกิดอาการคันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ข้อที่ 2 ก็คือสัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกบุ้งพวกหนอนนะคะ ถ้าเราไปสัมผัสโดนบุ้งหรือหนอนที่มันมีขนเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเกิดอาการระคายเคืองคันคล้ายๆกับหมามุ้ยเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 พวกแมลงต่างๆนะคะ ถ้ามีแมลงมากัดเราอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราเกิดอาการ คันเป็นผื่นได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกยุงนะคะมดต่างๆนะคะ ก็ได้แก่พวกมดตะนอยนะคะ อย่างในภาพนี้ก็จะเป็นมดตะนอยแล้วก็มดคันไฟนะคะ มดตะนอยกับมดคันไฟนะคะไม่ใช่มดชนิดเดียวกันนะคะ สังเกตลักษณะจากหัวของมดตะนอยเนี่ยเขาจะมีสีค่อนข้างดำนะคะ ส่วนมดคันไฟเนี่ยจะออกสีแดงๆนิดนึงนะคะ ต่อไปเรามาดูอาการผื่นคันดีกว่านะคะ เป็นผื่นหรือตุ่มเล็กๆนะคะ อาจเกิดเฉพาะที่ เช่นบริเวณหลังหน้าอกของเราแขนขาหรืออาจเกิดทั่วตัวได้นะคะ แล้วก็มีอาการคันบริเวณที่ผื่นขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการผื่นคันดีกว่านะคะ เมื่อมีอาการผื่นคันควรปฏิบัติตนยังไงคะเด็กๆก็คือ1เลยล้างบริเวณที่เกิดผื่นคันด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลายๆครั้งแล้วก็ซับให้แห้งนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็ทายาแก้แพ้ จากนั้นก็คือทายาแก้แพ้หรือว่าทานยานะคะ หรือใช้แอมโมเนียหอมที่ใช้ดมแก้เป็นลมเนี่ยแหละค่ะ เอามาทาบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่วนะคะ อย่างในรูปนี้ก็คือแอมโมเนียหอมนะคะ หาซื้อได้พวกร้านเภสัชต่างๆได้เลยนะคะ 3นะคะ ไม่ควรเกาบริเวณผื่นคัน เพราะอาจเกิดเป็นแผลถลอกแล้วก็ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะ นอกจากนั้นยังจะทำให้เราเกิดเป็นรอยแผลเป็นด้วยนะคะ 4นะคะผื่นคันจากตัวบุ้งเนี่ยจะมีขนเล็กๆใช่ไหมคะ อย่างในรูปที่ให้ดูมาเมื่อกี้นะคะ ขนของตัวบุ้งเนี่ยก็จะติดอยู่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยใช้เทียนหรือว่าขี้ผึ้งลนไฟอ่อนๆนะคะ จนเทียนเริ่มนิ่มกลึงบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นล้างด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดซับให้แห้งนะคะ ถ้าเรียนเด็กอยู่ทำไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำให้นะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติอื่นๆ อย่างเช่นเรารู้สึกหายใจติดขัด หรือมีผื่นคันมากนะคะ จะต้องรีบบอกคุณพ่อคุณแม่หรือครูให้พาไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะ เพราะอาจ เกิดอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอาการผื่นคันกันก็คือ 1 ไม่เล่นในที่รกอาจจะมีสัตว์ หรือว่าพืชหรือแมลงที่จะทำให้เกิดผื่นคันได้นะคะ 2 รู้จักสังเกตตัวเองนะคะว่า สัมผัสสิ่งใดแล้วเกิดผื่นคันแล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งนั้นนะคะอย่างในภาพนี้ก็คือการเล่นในที่โล่งจะช่วยป้องกันการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดผื่นคันได้นั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเราไปเล่นในที่รกร้างเราก็อาจจะมองไม่เห็นสิ่งมีพิษนั้นสัตว์ต่างๆที่มันมีพิษได้นะคะก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของรอยฟกช้ำดีกว่าสาเหตุของอาการฟกช้ำนะคะเกิดจากการถูกของแข็งนะคะกระแทกหรือเกิดการหกล้มกระแทกพื้นนั่นเองนะคะ อาการฟกช้ำนะคะก็จะมีรอยฟกช้ำมีสีม่วงหรือว่าสีเขียวคล้ำที่บริเวณ ผิว ที่โดนกระแทกนะคะ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการฟกช้ำกันดีกว่าค่ะ ก็คือ 1. ประคบด้วยความเย็นโดยใช้ผ้าห่อน้ำแข็งหรือกระเป๋าน้ำแข็งวางบริเวณที่ฟกช้ำนะคะนานประมาณ 10-15 นาทีนะคะเพื่อลดอาการบวมนั่นเองนะคะเพราะว่าการใช้น้ำแข็งเนี่ยจะช่วยลดอาการฟกช้ำลดอาการบวมบริเวณที่เราโดนกระแทกนะคะต่อไปนะคะ 2. ให้บริเวณที่ฟกช้ำนั้นอยู่นิ่งๆหรือเคลื่อนไหวน้อยที่สุดนะคะ 3. ถ้ามีอาการปวดให้รับประทานยาแก้ปวดแล้วนอนพักผ่อนนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการฟกช้ำกันดีกว่าก็คือไม่เล่นรุนแรงหรือชกต่อยกันนั่นเองนะคะแล้วก็เวลาเล่นก็ควรที่จะระมัดระวังในการเล่นหรือว่าในการเดินหรือวิ่งต่างๆนะคะ เพราะอาจจะหกล้มหรือชนกระแทกกับวัตถุนะคะทำให้เกิดรอยฟกช้ำได้นั่นเองนะคะ การรู้จักป้องกันเนี่ยแล้วก็แก้ไขอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ด้วยตนเองเนี่ยจะช่วยลดความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยแล้วก็หายใจเป็นปกติได้เร็วนะคะทำให้มีร่างกายแข็งแรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินั่นเองนะคะ โอเคนะคะครูก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะมีทั้งหมด10ข้อนะคะเดี๋ยวเราจะทำแล้วก็เฉลยไปเลยนะคะนักเรียนไม่ต้องจดลงในหนังสือนะคะเพราะว่าครูมีข้อสอบกลางที่ทางโรงเรียนส่งไปให้ทำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้คือข้อสอบที่จะให้เราฝึกทำในคลิปไปพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องจดนะคะเลือกในใจไปเลยนะคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อที่1นักเรียนมีวิธีสังเกตอย่างไรว่าเพื่อนเป็นโรคไข้หวัดนะคะ1ก็คืออาเจียน2ถ่ายเหลว3น้ำมูกไหลตลอดเวลานะคะลองเลือก1หรือ2หรือว่า3นะคะ ถ้าใครดู คลิปวิดีโอ EP ที่แล้วนะคะจะตอบข้อนี้ได้นะคะ เลือกคำตอบได้หรือยังคะเด็กๆค่ะเลือกคำตอบได้แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยแล้วนะคะ ข้อนี้ตอบ ข้อที่3นั่นเองนะคะน้ำมูกไหลตลอดเวลานะคะเพราะอาการโรคไข้หวัดเนี่ยคือจะปวดศีรษะมีไข้ตัวร้อนแล้วก็มีน้ำมูกใสไหลตลอดเวลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่2การปฏิบัติตนในข้อใดเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้หวัดนะคะนักเรียนข้อที่1ก็คือตากฝน2เล่นในที่รก3ใช้มือสกปรกหยิบอาหารรับประทาน ข้อนี้ตอบนะคะก็คือ ตอบข้อที่1นั่นเองนะคะเพราะว่าการเปียกฝนเนี่ยจะทำให้ร่างกายเปียกชื้นเป็นสาเหตุของโรคไข้หวัดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะข้อใดเป็นวิธีป้องกันอาการท้องเสียนะคะ1ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ2ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ3ล้างมือก่อนรับประทานอาหารแล้วก็หลังการขับถ่ายนะคะ ข้อที่3ฟังอีกรอบนะคะข้อใดเป็นวิธีป้องกันอาการท้องเสียนะคะข้อที่1พักผ่อนให้เพียงพอ2ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ3ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายนะคะ เลือกได้แล้วครูจะเฉลยแล้วนะคะ ข้อนี้เฉลยค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือล้างมือก่อนรับประทานอาหารแล้วก็หลังการขับถ่ายนั่นเองนะคะว่าการล้างมือก่อนรับประทานอาหารแล้วก็หลังการขับถ่ายทุกครั้งช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับสิ่งสกปรกนั่นเองนะคะเราไปดูข้อที่4กันเลยนะคะ ข้อที่4มีตุ่มแดงเม็ดเล็กๆขึ้นที่ผิวหนังและมีอาการคันเป็นอาการเจ็บป่วยในข้อใดคะ ข้อที่1ฟกช้ำ2ผื่นคัน3ตัวร้อน มีตุ่มแดงเม็ดเล็กๆนะคะขึ้นที่ผิวหนังแล้วก็มีอาการคันเป็นอาการเจ็บป่วยในข้อใดนะคะก็คือฟกช้ำ2ผื่นคัน3ตัวร้อน เลือกในใจแล้วใช่ไหมคะถ้าเลือกแล้วเดี๋ยวครูเฉลยแล้วนะคะ ข้อนี้ก็คือ ข้อที่2นั่นเองนะคะเพราะว่าอาการผื่นคันจะมีตุ่มแดงเม็ดเล็กๆแล้วก็มีอาการคันบริเวณผิวหนังนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่5กันดีกว่าค่ะข้อที่5การกระทำในข้อใดทำให้เกิดรอยฟกช้ำนะคะ ข้อที่1มีดบาดมือ2แมลงกัดต่อย3แขนกระแทกกับโต๊ะ เมื่อกี้เรียนไปแล้วว่าการกระทำในข้อใดทำให้เกิดรอยฟกช้ำ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะเพราะเรียนไปแล้วเฉลยเลยแล้วกันเนาะ ข้อนี้ตอบ แขนกระแทกกับโต๊ะนั่นเองนะคะเพราะการเกิดรอยฟกช้ำที่ผิวหนังมีสาเหตุมาจากส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยถูกกระแทกกับของแข็งทำให้มีเลือดออกใต้ผิวหนังนั่นเองนะคะมีรอยช้ำแล้วก็เจ็บนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่6นะคะ ข้อที่6เมื่อมีน้ำมูกไหลควรปฏิบัติตนตามข้อใดนะคะข้อที่1ก็คือสั่งน้ำมูกแรงๆแล้วใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะ2ใช้ผ้าเช็ดหน้าสะอาดเช็ดน้ำมูกเบาๆ3ใช้มือบีบจมูกแรงๆให้น้ำมูกไหลออกมา เราควรปฏิบัติยังไงนะคะเมื่อมีน้ำมูกระหว่าง1สั่งน้ำมูกแรงๆแล้วใช้ผ้าเช็ดหน้า2ใช้ผ้าเช็ดหน้าสะอาดเช็ดน้ำมูกเบาๆ3ใช้มือบีบจมูกแรงๆให้น้ำมูกไหลออกมา เฉลยเลยแล้วกันนะคะ ข้อนี้ตอบใช้ผ้าเช็ดหน้าสะอาดเช็ดน้ำมูกเบาๆนะคะเพราะไม่เป็นอันตรายต่อจมูกแล้วก็การสั่งน้ำมูกแรงๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหูอื้อแล้วก็มีการบีบจมูกแรงๆเนี่ยจะทำให้เราเจ็บจมูกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเช็ดเบาๆก็พอนะคะ ต่อไปข้อที่7นะคะเมื่อเกิดรอยฟกช้ำควรปฏิบัติตนตามข้อใดนะคะข้อที่1ใช้พลาสเตอร์ปิดบาดแผล 2ใช้ขี้ผึ้งนวดบริเวณฟกช้ำ 3ใช้ถุงใส่น้ำแข็งประคบนะคะ อันนี้คือ ไม่กี่นาทีที่แล้วครูยี่พูดไปแล้วนะคะว่าควรทำยังไงนะคะเมื่อมีการฟกช้ำนั่นเองนะคะเฉลยนะคะ ก็คือใช้ถุงใส่น้ำแข็งประคบนั่นเองนะคะเพราะการประคบด้วยน้ำแข็งเนี่ยหรือว่าประคบเย็นจะช่วยให้เลือดไหลเวียนช้าลงทำให้เลือดหยุดแล้วก็ลดการอักเสบหรือบวมนั่นเองนะคะ ใกล้จะ มาถึงปลายทางแล้วนะคะเด็กๆเหลืออีก2ข้อนะคะแล้วก็จะ จบแล้วนะคะในการทำข้อสอบ งั้นไปต่อกันเลยนะคะ ข้อที่8นะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ตามภาพ นักเรียนควรปฏิบัติตนตามข้อใด ในภาพนักเรียนคิดว่าเป็นภาพของอะไรคะ เป็นภาพน่าจะเป็นภาพเกิดอาการท้องเสียเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เราควรปฏิบัติตนยังไงนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ตามภาพนะคะ ข้อที่1ก็คือดื่มน้ำตาลเกลือแร่ 2 รับประทานยาธาตุน้ำดำ 3 รับประทานน้ำเย็นหลายๆแก้วเราควรทำยังไงดี ระหว่าง 1 ดื่มน้ำตาลเกลือแร่ 2 รับประทานยาธาตุน้ำดำ 3 รับประทานน้ำเย็นหลายๆแก้ว เฉลยเลยแล้วกันนะคะ ข้อนี้คือดื่มน้ำตาลเกลือแร่นะคะ เพราะเมื่อมีอาการท้องเสียเนี่ยควรดื่มน้ำตาลเกลือแร่เพื่อทดแทนการสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่ไปนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อที่9กันดีกว่าค่ะ การกระทำใดเป็นการปฏิบัติตนในการป้องกันการเจ็บป่วยได้อย่างเหมาะสมคะนั่นก็ 1. เล่นในที่ซอกมุมห้อง 2. วิ่งเล่นกลางแจ้งขนาดฝนตก 3. นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ข้อนี้ตอบ อะไรเอ่ย เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ เพราะการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอทำให้ระบบภูมิคุ้มกันโรคทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคได้นั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆข้อที่10การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยอย่างถูกต้องส่งผลในข้อใดนะคะ ข้อที่1ร่างกายทรุดโทรมข้อที่2ร่างกายเป็นปกติเร็วขึ้นข้อที่3อาการเจ็บป่วยรุนแรงขึ้น การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยอย่างถูกต้องส่งผลในข้อใดนะคะข้อที่1ข้อที่1ร่างกายทรุดโทรมข้อที่2ร่างกายเป็นปกติเร็วขึ้นข้อที่3อาการเจ็บป่วยรุนแรงขึ้น เฉลยเลยนะกันนะคะข้อนี้ตอบ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยอย่างถูกต้องนะคะคือข้อที่2นะคะร่างกายเป็นปกติเร็วขึ้นเพราะเมื่อรักษาอาการเจ็บป่วยได้ตรงตามอาการทำให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะมีใครถูกทั้งหมด10ข้อไหมคะ ถ้ามีใครถูกทั้งหมด10ข้อคอมเมนต์ลงใต้คลิปวิดีโอให้ครูหน่อยค่ะครูอยากจะรู้ว่ามีกี่คนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ที่8นะคะสำหรับวันนี้ครูยี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ